วันนี้กับมื้อเที่ยงของเรานะคะ เราก็จะทำยำเส้นแก้วกับอกไก่บดนะคะ พอดีเส้นแก้วเหลือจากการทำซุกี้ เราก็เลยอยากกินยำมื้อเที่ยงก็เลย จัดเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีเครื่องยำ มีอกไก่ที่เรารวนแล้วนะคะรวนให้สุกนะคะ แล้วก็มี กระเทียมพริก แล้วก็หอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะคะ เส้นแก้ว ผักก็มีใบสะระแหน่นะคะ เราไม่มีต้นหอมผักชีเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อมานะคะ ซื้อมาทิ้งไว้มันหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ทำเท่าที่มีนะคะ นี่ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วย เครื่องยำนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกที่เรา หั่นไว้นะคะ หัวใหญ่ มะเขือเทศ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงของเราก็มีน้อยนิดนะคะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวไปก่อนนะคะ อูมามิได้จากมะเขือนะคะ มะเขือเทศแล้วก็ความหวานก็อาจจะหอมหัวใหญ่ค่ะ ต้องการความหวานแค่เล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะ ใส่ไก่ที่รวนไว้ลงไปนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าก่อนเลยค่ะ ตามด้วยเส้นแก้วของเรานะคะ แล้วเราก็คลุกเลยค่ะ อาจจะเสียงดัง โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กไปหน่อยนะคะ เพราะว่าช้อนกับ ถ้วยแก้วมันกระทบกันนะคะ เราก็คิดว่า น้ำยำมันซึมเข้าเส้นดีแล้วนะคะ คลุกให้น้ำยำมันเข้าเส้น คิดว่าแบบ ดีแล้วเราก็จะ ตักใส่จานเลยค่ะ จานที่เรา เตรียมส่วนผสมเนี่ยค่ะ แล้วก็ ทำทานเองนะคะ ก็ไม่ต้อง เรื่องความสวยงามอาจจะแบบเอาแค่ พอแบบ น่าดูก็พอใช่ไหมคะ ทานได้ค่ะ ทานได้ ไม่เน้นหน้าตานะคะ เอาแค่รสชาติที่เราชอบก็พอค่ะ จากนั้นนะคะ มือสะอาดแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อย เราก็จะโรยสะระแหน่ ลงไป เท่านี้เองค่ะ มื้อกลางวันของเรา ทำทานกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ